เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้อยู่เกม Ark Survival Evolved World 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 วันนี้อยู่กับป้องครับผมเนี่ยป้องครับเนี่ยป้อง
ป้องเหี้ยอะไรล่ะไม่ใช่
<laughs> เอาเหรออย่าหยาบคลายอยู่กับพี่เฟิร์สหรือว่ามีสัตว์เฟิร์สเองนะครับก็จะเป็นคนที่นะจะเข้ามาเล่นในพิกเซมอนกับเราด้วยเออโปเกมอนโปเกมอน
ไม่ใช่พิกเซลมอน ARK โปเกมอน
ARK เออ ARK Pokemon
แม่งจะพิกเซลมอนตลอดเลย
ป้องตอนนี้ป้อง
เอาอะไรกับ Minecraft ตลอด
ป้อง วันนี้เราชวนป้องเล่นแล้วป้องหลับครับมันชวนมันมาหลายอาทิตย์แล้วแล้วเลยสัญญาตามนัดน้องๆนัดคนดูว่าเราจะเล่นให้ทุกคนดูวันนี้
เออ
เออแล้วจะปล่อยปล่อยวันนี้แล้วแบบป้องมันไม่เล่นไม่ได้คือแบบผัดมาวันหนึ่งแล้วก็วันนี้เราเราจะผัดไปได้แล้วเราเลยพี่เฟิร์สแบบ
ใช่ วันนี้เราก็เลยต้องทอดใช่ไหม
เออต้องต้องต้อง
ต้องทอดแล้วผัดไม่ได้แล้ว
ต้อง ต้องต้องอัดพี่ต้องอัด ต้องอัดเออนะครับเรามาอธิบายเรื่องบอลก่อนนะอันนี้นะต้องให้เครดิตคนนี้เลยนะฮะเขาเครดิตคนไหนวะลืมชื่อว่ะก็ เขาเนี่ย
ในช่องเนี่ย
อ่าเขาคอมเมนต์มาว่าบอลแดงเนี่ยผมเป็นบอลเอาไว้สำหรับจับอย่างเดียว ที่จับได้แล้วไม่เป็นเจ้าของเหมือนว่าจับจะเข้ามาในลูกบอลอ่าเหมือนเหมือนว่าเอาเหมือนว่าเอาวิญญาณมาขังไว้ในไห
จับอย่างเดียว
ประมาณนั้นอ่าแล้วก็
อ่าจองตัว
อ่าแล้วก็สีเหลืองคือจับเป็นโปเกมอนของเราได้นะครับผม
อ่าสีเหลือง
อ่า สีเขียวนะครับเป็นโปเกมอนเหมือนว่าจับจับใส่บอลนะเหมือนว่าเอาโปเกมอนของเราปาปุ๊บแล้วเอามันจับเข้าเอากลับมันเข้ามาในบอลนะเออ
อันนี้
ก็เหมือนเราเหมือนว่ากดในถ้าดูในพิกเซมอนก็คือเหมือนว่ากดปลาไปแล้วกดอะกดปลาไปปลาปลากลับเข้าบอลแต่อันนี้ไม่ได้ต้องปลาออกไปแล้วก็ต้องหาบอลเขียวเพื่อจะให้เด้งกลับมามา
อ๋อ อ่าโอเค
เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาหาโปเกมอนนะครับให้พี่เฟิร์สแล้วก็ตัวเราเองนะครับบอกเลยว่าชาเมนเดอร์ของผมเนี่ยมันหายไปไหนไม่รู้นะครับ
อ่ะ
และดูครับผมอยู่ดีตัว
เออ
อยู่ดีตัวละครผมก็ผมยาวเฉยเลยเนี่ย ยาวเฉยป๋าผม
ไป เออไม่รู้ว่าไม่ได้ตัดผมใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่อยู่ดีก็ยาวเอง เออ
<laughs> เอ้ยอย่านำดิ
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
อ่าไปไปไป จับจับไดโนเสาร์ของ
อ่า อย่าอย่านำมากไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรพี่ <laughs> อะไร
กูวิ่งไม่วิ่งตามไม่ทัน
อ๋อเวลน้อยอยู่เวลน้อยอยู่
เหลืออีกน้อยอยู่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย
ก็เอาง่ายๆนะว่าสามารถไอบอลเนี้ยสามารถจับไดโนเสาร์ได้ด้วยเออ
เออ อ่า เฮ
อ่าพี่อี้บุยอีบุย
ยเฮ้ยอยาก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 ได้ตัวนี้อยากได้ตัวเนี้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
อีบุย อีบุยน้ำแข็งอีบุยน้ำแข็งอีบุยน้ำแข็ง
มันเหมือนแมวอ่ะ
โอ้ยไปแล้ว
โอ้โหเหี้ย
สัตว์
<laughs> ตกใจ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่า อ่า
อ่า
จะเอาไปฟัดกับตัวไหนพี่
อ่าคราวนี้ยังไงต่อ
แล้วก็ปาออกมาพี่แล้วจะได้เป็นโปเกมอนของเรา
ปลาออกมาใช่ไหม อ่าปลาออกมานี่ เคลี้ยงไปตุ้ม
นี่ คุณจับแล้ว
ไปชี้ น่ะจับแล้วโอเคได้แล้ว
นี่ เวลสิบเก้าอัพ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 เกรดตัวละครอัพเกรดท่าอะไรให้มันก็ได้พี่อัพเกรดแบบว่า status status อ่า
status ยัง up ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยข้างหน้ามีวีไฟว่ะพี่
เดี๋ยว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 เก็บเข้าบอลก่อนนะ อ่าเก็บเออมันก็ระเบิดตูมแล้วก็เก็บเข้ามา เรียบร้อย
เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนไอ้น้ำน้ำมันคือตัวอะไร อ๋อไดโนเสาร์
เอ๊ะเดี๋ยวอยู่ไหน
อยู่ข้างๆนะพี่ไม่ใช่ผมผมไปดูไดโนเสาร์เฉยเดี๋ยวก็โปเกมอนบาร์ตรงนู้นมีบุยไฟพี่เฟิร์ส
อ๋อ
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
ไหนไหนไหนอีวิวไฟ
part ที่แล้วผมโดนคนด่าพี่ว่าแบบผมฆ่าอีวุยไอ้ฆาตกรโอ้เจ็บครับ คือแบบเรา
<laughs> เฮ้ยมันมันก็เกิดมาเรื่อยๆป่ะวะ
แต่เราก็ต้องฆ่าไงเพื่อจะเอาทำโปเกมอนนะทุกคนต้องเข้าใจผมนะครับผมก็ไม่ได้อยากฆ่าผมก็รักโปเกมอนเหมือนกัน นะฮะ
เออ นู่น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 อยู่นู่นอยู่นู่น
อีวุย fairy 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 พี่เฟิร์ส
แฟรี่แฟรี่
ถ้าพลังจิตถ้าพลังจิต
แฟรี่เก็บเด็
ผมไม่เจ็บผมไม่ได้สายอีวุยผมไม่สายอีวุยแล้วตอนนี้
อ่าอ่างั้น
กูกูเป็น
เก็บแล้วกัน
ว่าเดี๋ยวตู้เป็นสายอีวุยเองพี่เฟิร์สบอก
อ่าโอเคใส่อีบุยเฮ้ยตัวตัวตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นมีอะไรวะ ตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ยกระต่ายตัวกระต่ายตัวกระต่ายไปอยู่ในภาค Sun Moon ตัวนี้ น่าจะ Sun Moon แหละถ้าจำไม่ผิด
อ๋อกระต่ายน่ารักเชีย
อ่ะพี่มาสู้พี่เฟิร์สเอามันออกมาเอาพวกมันออกมาพี่เร็วผมตาย
โอ้ย
เอา
เดี๋ยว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 
เร็วเร็วพี่เร็วเออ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 สู้สู้ดิสู้ดิ สั่งมันสู้พี่สั่งมันสู้สั่งมันสู้สั่งมันสู้
ยังไงวะ
กดตัวอีค้างอ่ะอีค้างอีค้างตรงปืนมันพี่อ่ะ
อ่ะอีค้างละ
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยอีวุยมาแล้ว
สู้สู้สู้
อีวุยมาแล้วซัดเปี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงปลาเฮ้ยอย่าผิดผิดตัวแล้วอีวุยสู้
โอ้ยเอ้ยมันสู้ได้ด้วยเว้ย เออว่ะ
อีวุยพลังจิตทับพลังจิต
นี่เลเวลสามเองเจ็ด
สู้แล้วครับผมใครจะแพ้ใครชนะโอ้โหอีวุยกระเด็น
อุ้ย
เอาไอ้อีวุยมันตัวเบาพี่ตัวนี้มันมันต่อยหนักไงเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่มันจะโดนอีวุยจะแพ้อีวุยจะกระเด็นไกลอ่ะ
งั้นเอาอีกตัวมาลุม
อ่ะลุมลุมลุม
อ่าเอาอีกตัวลุมเว้ย อ้าวไปเลยจัดไป
อีบุยน้ำแข็ง ไปเลยลูกพ่อ อ่ะพี่เฟิร์สไปพี่เฟิร์สสั่งให้มันไปตีเลย
อ่ะ set aggressive อ่าโอเค set aggressive ละ
ไปโหตกใจเลยคิดว่าจะตีผมไปลุมนี
นู่น่เนอะเออเออ
นี่ตอนนี้โปเกมอนพี่อะยังไม่มีท่าอะไรมากมายไงมันเวลน้อยอยู่ถ้าไปเรื่อยปั๊บมันจะมีการปล่อยท่าน้ำแข็งน้ำแข็งด้วย
อ๋อเออนี่ก็ปล่อยให้มันตีไปโอ้โหแล้วมันลุมขนาดนี้ยังไม่เป็นไรเลยเหรอวะ
พี่ดูโปเกมอนป่าดิเวลสามสิบเอ็ดโปเกมอนพี่เวลสิบเก้า
<laughs> เฮ้ยแต่มันถึงมากเลยเนี่ยตีตีหลายรอบไม่ตายอ่ะ
เออ
หรือมันไม่มีวันตายวะ
มีพี่มีมีดิ แต่ดูดูเรื่องอีวุยพี่ก่อนไหม
โอ้ยจะ
ช่วยไหมช่วยไหมตายแล้ว
อ้าว
เย้
อ้าว
อ๋ออัพให้
อ้าวตายว่ะ
อัพให้อุยอัพให้อีวุยเลยพี่อัพให้อีวุยเลย โอเคเอาเก็บซากซากสัตว์
ไหนไหนอีวูอยู่ไหน มัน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 เป็นเอกซีบอะโอ้โห
อ้าวไปจัดอีวุยไฟต่อเลยชิบหายแล้วเอาโดนพ่นไฟเอาโดนโดนติดไฟด้วยเอาจับเลยพี่เฟิร์สบอก <laughs> ไม่ต้องสู้
จับอ้าว
จับได้เหรอพี่เฟิร์สมันยังสู้อยู่เลย
ไม่
เอ้ามาไปเอ้าอีวุยพี่ตายเหรอ เนี่ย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  พี่เฟิร์ส
นี่เก็บเก็บเฉยๆเก็บเฉยๆ
อ๋อเก็บเข้าเขานี่
เก็บเข้าบอลเอา
เอาตาย
เอาตายเอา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 เวรละเวรละเวรละ
พี่เฟิร์สเนี่ยนี่ บอล พี่เฟิร์สบอลเห็นบอลพี่กี้ไงพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สบอลอยู่ตรงนี้
ไหนบอลไหน
นี่เห็นกิ้งอยู่ตรงนั้นตรงนึงเห็นกิ้งมาตรงนั้น
แล้ว เก็บมันได้ไหม
พี่ก็ต้องเก็บดีบอลของพี่อ่ะ อีบุยตายแล้วพี่
ตายแล้วไงก็ตายแล้วไง
ดูดูตายน่ารักมากปะลากศพอีบุยพี่เฟิร์ส
รักสุด
โอ้เพิ่งออกเพิ่งได้มาเนี่ยโอ้โหแบบ ไม่แข็งแกร่งเลย
แม่ง ตายทิ้งตายขว้างกูน่าสงสารมันเนาะแต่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 
ทำไง ไม่เราเรา ขอขอค่านะผมจะเอาใยไว้ทำบอลนะผมเสียดายบอลนะฮะก็
มันมันยาแล้วอ่ะมันตายแล้วอ่ะ
ก็คือก็คือต้องเราพี่เฟิร์สแม่งโหดด้วยแหละเอาไปสู้กับเวลสูง
อ่าจับตัวใหม่ดีกว่า
ตอนนี้พี่เฟิร์สเหลือตัวอะไรบ้างอะในมือ
เหลือเหลือตัวแล้วตัว fairy อ่ะ
พี่เฟิร์สชอบแบบตัวดุๆใช่ปะ แบบโหดๆนู่น
เออดูดูเอาเอาเอาดูดูทั้งตัวดิ
ฝั่งนู้นน่ะมีไดโนเสาร์เห็นไหมพี่เห็นปะเห็นปะ
ไหนวะ
นู่นอะม้าไฟม้าไฟขี่ได้พี่เฟิร์สม้าไฟขี่ได้
อ๋อ อุ้ยตัวนั้น มาไฟมาไฟมาไฟโพนี่โพนี่
เออถ้าไม่ใช่ของผมนะ ผมเคยจับอยู่เปล่า เฮ้ยเฟิร์สเนี่ย
โอ้ยสวยโคตรเคลี้ยงแม่งเลย
ขี่ได้ขี่ได้ ขี่ได้ตัวนี้ขี่ได้ขี่ได้เฟิร์สตัวนี้ขี่ได้
ปั๊ม
ปากมาพี่ปากมา
อ่ะ
ปากมา
เดี๋ยวเคลี้ยงก่อนแป๊บนึง อ่ะเคลี้ยง
ปึ้มแล้วก็ขี่
เจ
โอ้โห
็ ดขี่ได้ด้วยอะไร แต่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 อ้าวหูยกระโดดไกลมาก
เท่ ใช่โหดมากตัวเนี้ยผมบอกเลย
โอ้ยน่ารักด้วย
ข้างบนมีไดโนเสาร์เว้ยไดโนเสาร์
เฮ้ยข้างหลัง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 กะจับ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 
เฮ้ยเฮ้ย
จับจับจับ
เอาดิเอาดิเอาดิรอแล้ว
จับจับจับ
ดับดิเอออยากได้อยากได้
จับดิเออนั่นแหละโอ้โหมา
ไหน ขี่ได้ไหมขี่ได้ไหม
มันต้องขี่ได้แล้ว เอาเครื่องมา
อ่าเอสเสร็จไปครับผมไหน ขี่ อ้าพี่เฟิร์ส
เท่ขี่ได้ด้วยเออนี่แหละเท่เลย
ไป ไปสู้นี่เรา
แนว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 
พี่เฟิร์สแค่นี้เราก็สู้ได้แล้วพี่เฟิร์สนี่
ไหนวิ่งเร็ววิ่งวิ่งนี่วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งโอ้โห
เฮ้ยชาเมนเดอร์ชาเมนเดอร์อย่าฆ่านะผมขอผมขอผมตัวนี้ผมตัวนี้ผมรักผมรัก ไปเลยชาเมนเดอร์โหได้แล้วครับได้ชาเมนเดอร์กลับมาแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงยังไงวะ ลงไม่ได้เฮ้ย
นี่ไง
<laughs> ชิบหาย ติดหัว
โอเค ลงพี่ต้องพี่ต้องกดต่อยหมาตัวหนึ่งต่อยหมาทีหนึ่งพี่ต้องกดต่อยหมาทีหนึ่งตัวนั้นอ่ะ
ชิบหาย
อ้าวสวัสดีชาเมนเดอร์
อ่ะ อ่ะต่อยก็ไม่ตายวะไอ้ต่อยก็ไม่ล่วงว่ะ ไอ้ชิบหายติดติดหัว
โอเค ผมเก็บชาเมนเดอร์มาผม
เฮ้ยกูติดหัวว่ะ
ต้องต่อยทีหนึ่งอะพี่ผมจำได้
ต่อยแล้วเนี่ยต่อยแล้วต่อยแล้ว
ต่อยรัวๆต่อยรัวๆเออเออเออ นี่แหละม้าตัวเดียวเลยที่มันติดมันติดไฟอะพี่
เออติดหัวไฟ
เห็นนะ เอาเก็บไปเลยพี่เก็บเลยหาตัวใหม่ดีกว่า เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เออแป๊บหนึ่ง อ่ะเก็บแล้วกัน
เก็บไว้สู้พอ
อ่า
ตัวพี่เฟิร์สล่องหนอีกแล้ววะ ตัวพี่เฟิร์สล่องหนอีกแล้วครับ
อ่ะ
พี่เฟิร์สชาเบเดอร์ร่างสอง ชาเบเดอร์ร่างสอง ชาเบเดอร์ร่างสอง
อ้าว แย่งกัน <laughs> แย่งกันทำไม
ผมภูมิใจมากพี่เฟิร์สที่ได้ชาเบเดอร์สองร่างนี้
อ่ะ
ผมรักชาเบเดอร์ ฮะเท่ปะเท่ กลับมาลูกพ่อกลับมาก่อนเฮ้ยเอาแล้วเก็บไม่ได้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป เดี๋ยวมันของใคร
เดี๋ยวของใครวะ
ของใคร กด
เอาของผมโอเค
อ๋อโอเค <laughs> เฮ้ยมันแชร์กันได้นี่
ได้เหรอเป็นเผ่าเดียวกันหรือเปล่า
เออมันแชร์กันได้มันเผ่าเดียวกัน
อ๋อเมื่อกี้ผมปาไปแล้วมันติดไอ้นี่พี่มันเป็นโปเกมอนไอ้เนี่ยม้าผมอะไอ้โปเกมอน
เออไงก็ใช่ไง
เฮ้ยพี่เฟิร์สผมเจอตำนาน พี่เฟิร์ส
ไหน
ผมเจอตำนานมาฝั่งนู้นอะเห็นกวางปะ หน้าตำนานนะพี่ตำนานขี่ได้น้องบอก
ตัวไหนวะ
น่ะฝั่งนู้นน่ะตำนานอะเห็นมั้ยน่ะ นู่นน่ะกวางอะกวางเออ
อ๋อฝั่งฝั่ง ช่วยด้วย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 ใครกินกล้วยบนหลังคา
พี่เฟิร์สจะเอาตำนานเหรอ อืม
เดี๋ยวจะลองจับดู ความเป็นตำนานของมัน
อืม
ไหนตำนาน เฮ้ยขอขอตัวขี่ก่อนแล้วกัน
อืม อืม น่าตำนานนะพี่ตำนานไม่รู้ขี่ได้เปล่า
นี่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 อุ้ยวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีอ๋อ นี่แน่เรียบร้อย จับเรียบร้อย
ข้างหลังมีตำนาน
ตัวเดียวกันกับไอ้หน้าโบ๊ทอ่ะ
ผมนะอ๋อ เฮ้ย
อ่า
อยู่ดีๆเวลก็อัพเฉยเลย
นี่ขี่ได้ด้วยอยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลังมาดิไปจับตำนานไหมจับตำนานไหม
อ่าโบ๊ท นี่ไง
นี่พี่โฟสนู่นตำนานนู่นตำนานอ่ะเห็นปะ
เจอตัวนี้ ไหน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 
นี่ไงตำนานเนี่ยโคตรตำนี่ตำนานนะพี่เป็นโปเกมอนตำนานเลยนะเว้ย
อู้ อย่างนี้ก็ต้อง
ผมมีชาเมนเดอร์แล้วผมภูมิใจแล้วพี่ผมพอใจแล้ว เอา
อ้าวจับได้ด้วยเลย
เออ
จับจับง่ายยังวะ
ใช่แต่มันเจอยากไง
อ๋อ อ่ะเคลื่องออกมา
ขี่ได้ปะ
สวัสดีอุ้ยขี่ได้ด้วยเนี่ย
ขี่ได้ปะ ได้เหรอ
ไม่ได้ว่ะ
เห็นป่ะผมบอกแล้วน้องๆมันขี่ไม่ได้เก็บเลย
ขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้
เออ
งั้นก็ต้องเก็บลากัน อ่าเก็บ โอเคเก็บ เรียบร้อย อ่ะ มาขี่ตัวนี้กัน มันชื่ออะไรนะ
พี่เฟิร์ส โอ้ยพี่เฟิร์สผมโดนปลาดุม
มันชื่อ
ผมโดนปลาลุม
กัตโก้
เออ โอ้ เออ
ตัวอะไรวะเนี่ยปลา
โอ้ยบอกว่าผมตายพี่โอ้ขอโทษ
อ่า ชิบหายอุ้ย
พี่ฟอสช่วยหน่อยพี่ฟอสช่วยก่อนเออบอกว่าตาย เออเออ โอ้โหแม่งกัดชุดแบบ โอ้โหปุยมอนผม
อุ้ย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 วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว
พี่เฟิร์สตายเหมือนกันนะถ้าไม่รีบขึ้นมาผมมอนตายนะพี่
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น
<laughs> ขึ้นไม่ได้
อุ้ยกระโดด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 กระโด
โอ้โหแผลเต็มตัวเลย
ดโอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้เลือดเต็มเต็มอยู่พี่เลือดเต็มเลย
อุ้ย ไหนไหนไหน ไหนดูเลือดมันดิ
เนี่ย
โอ้โห อ๋อมีมีเนื้อมาฮะเฮ้ยมันมีเนื้ออยู่มันมีเนื้ออยู่
โอ้โหอยู่ดีผมก็ปว่าผมตายเฉยเลย โอ้โห
อ่าเลเวลหกแล้ว
แปลว่าโปเกมอนเรา
ไปจับใหม่
แปลว่าโปเกมอนเรายังสู้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไม่ได้เนี่ย
ใช่อะ เฮ้โปเกมอน วิว
ผมอยากลองจับตัวใหญ่เดี๋ยวผมนี่จับตัวใหญ่เลยว่ามันจะใช้พลังอะไรได้หรือเปล่า มาฮะเดี๋ยวเราไป
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่างั้นขอจับตัวนี้เลยแล้วกัน
เออ
อึ๊บนี่แน่เรียบร้อย มันคือตัวอะไรเอ่ย คือตัวอะไรวะ
อ่านชื่อเลยพี่
อ่านชื่อ ทารันทารันทอรัม มันมีชื่อญี่ปุ่นอยู่ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะโปเกมอนจะมีชื่อภาษาอังกฤษกับชื่อชื่อญี่ปุ่นอยู่
ใช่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 
ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่รู้ชื่อภาษาญี่ปุ่นมันเรียกว่าอะไรนะ เก็บไปก่อนแล้วกัน เอ๊ะ ขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้
ตัวนี้ก็ขี่ไม่ได้
เก็บ เก็บจ้ะ ดีแน่เรียบร้อย แหม นี่อัพเศร้า อัพเศร้าเลยเศร้าเลย
มาลูกพ่อ มาลูกพ่อมา มาเร็ว
อันนี้ตัวอะไรนะตัวชื่ออะไรนะ
อาบาบาซอ มันเป็นตัวมอน
แล้วดูมันวิ่ง <laughs> วิ่งก็น่ารักอ่ะ
ไปลูกเราจะไปสู้มันไป
วิ่งน่ารักดีว่ะ
เฮ้ย พี่เฟิร์สตรงนั้นเป็นโปเกมอนไฟเหรอเห็นปะเห็นปะมันยิงไฟมันยิงไฟปะ
เห็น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  จัดดีรออะไร
เฮ้ย ไปดีฮะรอแล้วตัวอะไรวะ ไอ้ผู้มี skill
ไม่ใช่ว่ะมันเป็นปูอ่ะ
เฮ้ยมันสู้กับอะไรอ่ะอ๋อจิ้งจอกไฟสู้ชาเมนเดอร์เดี๋ยวพี่ชาเมนเดอร์ไฟเนี่ย เนี่ยโอ้โหโคตรโหดเลยโอ้โดนโอ้ยโดนผมเลยโอ้ยตายเลย
ตายหมดเลย
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพลังแรงจังวะ
ตายว่ะเฮ้ย
พี่เฟิร์ส ตายคู่เลย
ครับ
<laughs> ไป
ใช่ไงคือ
เอ้ยแม่งพลังแรงมาก ชาเบนเดอร์อะทำเป็นเล่น
ใช่ไง
เนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ยแบบเราแบบเราแค่แบบเฮ้ยยังไม่ทันต่อยยังไม่ทันอะไรมันเลยนะเว้ยคือแบบ
คือแสดงว่ามันเก็บเลเวลแถวนั้นมานานแล้วไง
เออ
คือแบบโอ้ยชิบหาย
นี่เราเป็นคนนะเว้ยพี่พี่เฟิร์สคิดดูผมเวลร้อยนะเว้ย
<laughs> แป๊บเดียวดับดิ้นอ่ะ
พี่
แค่เจอหน้าดับดิ้นหมดเลยอ่ะแล้วของเขิงหายหมดอ่ะ
ยัง คือแบบเมื่อกี้ชุดแตกเลยพี่เห็นปะเห็นปะ
เออเห็น แตกแล้วก็ตายทันทีเลยอ่ะ
เฮ้ยฝูงอีวุยว่ะพี่คนน่ารักเลยเห็นปะช่วยกันลุมตีเฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออกูไม่เกี่ยวเฮ้ย เออ
เอาล่ะครับผม
ตะกี้แม่งโอ้โหโคตร
อืมโคตรโคตรเซ็ง
ปวด ตะกี้แม่งโคตรหัวร้อนอ่ะ
ใช่เมื่อกี้บอกเลยว่าโปเกมอนเราที่เราเก็บไว้ในไว้ไว้ในตัวแล้วถ้าเราถ้าเราตายเมื่อไหร่ปั๊บเราจะหายเลย
เออ
ของของเราจะหาย เนี่ยแล้วเป็นแล้วเป็นอย่างเงี้ยโปเกมอนทุกตัวครับผมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยชอบบั๊กอย่างเงี้ย
โอเค เออมันเป็นบั๊กอะเนาะ
อืม
เออ อ่า
ปลาเก็บนอกจากจะปลาเก็บงี้ถ้าเราลง
ป่าเก็บแม่งเลย <laughs> โอเค
มา ก็ เดี๋ยว part เนี้ยนะฮะก็เราเนี่ยต้องต้องไปหา mod ใหม่ นะครับ mod ที่ อ่า
เทียนกว่านี้
ต้องเขาเรียกว่า ไม่ว่าที่เสียเขาเรียกว่า mod เป็นอย่างนี้อยู่แล้วทำอะไรไม่ได้เราต้องโอ้โหพี่เฟิร์ส เขาเรียกว่าเราเรา
โอ้ โหดูแม่งวิ่งดิดูแม่งวิ่งดูแม่งวิ่งดูแม่งวิ่ง
เราเรียกว่าเราเราเนี่ยต้องต้องเรียกต้องเรียก mod นี่
เออข้างหลังข้างหลังข้างหลังชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
พี่เฟิร์สจับดิจับดิ
จับไม่ได้บอลหมด
เอา เดี๋ยวผมช่วยพี่เฟิร์สผมช่วยพี่เฟิร์ส
ไป บอลหมดแล้ว
พี่เฟิร์สตายแล้วเหรอ
เออยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอาไงฮะ
แต่
คือเราต้องไปหาชุดที่มันถึกกว่านี้เป็น mod ที่ mod โอ้โหแล้วแล้วโปเกมอนลุมผม
เออใช่
ลุมเหรอลุม
อ่าชิบหายกูแล้ว
ลุมเหรอลุมเหรอกงโกดมาให้หมด นี่มามา
เฮ้ย
มา มา มา
งั้นจับสักตัวหนึ่งขี่กลับบ้านเถอะ
ครับ เออ เอออะไรก็ได้พี่ตอนเนี้ยผมจะตายแล้วผมนี่แบบอืมอืมไม่โดน
<laughs> กูได้ตัวแล้วด้วยเฮ้ยบดมา หนีแล้วหนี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 
แป๊บนึงพี่ พี่จะจะจะหนียังไงเนี่ยพี่ดูผมดิ
บอลหมดแล้วด้วย วิ่งหนีโอ้ยตัวโกสด้วย
เรื่องสู้เรื่อง
บ้าไปแล้ว
เออ
บ้าไปแล้ว
คือพวกเราเนี่ยต้องหา mod ที่มัน โหด ก็นี่ก็เขาเรียกว่าต้องหา mod ที่มันถึกกว่านี้โอเคกด
ตัวโกสตัวโกสจับดิจับเออนั่นแหละ
อืม จบ
โบทโบทโบทตัวม้าม้าตัวนุชม้าตัวนุช
ครับพี่ ไม่เอามาไฟไม่เอาไปไหม โอ้เหนื่อย
สักตัวหนึ่งขี่กลับบ้านเร็ว
เฮ้ยได้แต้มด้วยพี่เฟิร์ส เราจับแล้วเราได้แต้มว่ะ
ๆใช่ไงได้แต้มดิ
ประเด็นแต่ตัวที่จับ
เนี่ยยังไม่ได้เอาเลเวลเลย
ที่จับมาเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
ตายหมดแล้วน่ะ
เมื่อกี้ไปว่าผมยังไม่ได้เก็บครับประเด็น
อ่ะ งั้นเอาเนื้อใส่ให้มัน จะได้เลือดเต็ม
เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไหนวะอ๋อนี่ไงโค้ดเห็นอยู่
อ่ะ อ่ะเลเวลหกแล้ว
เมื่อกี้เห็นลูกบอลโค้ดอยู่ตรงแถวแถวเนี้ยพี่ หายไปไหนวะ
นั่นไงนั่นไง
นะ
เนี่ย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  มันอยู่เนี่ย
อ่า โอเคเจอละเก็บไม่ได้วะ
เออ
เฮ้ยโอเคได้ละ
ได้แล้วโอเค
โอ้โหเหนื่อยครับคือแบบ จะให้ตัวเราเป็นหลักอ่ะคือเราห้ามตายเลยนะทุกคนคือเราห้ามตาย ถ้าตาย
ห้ามตายเลยอ่ะ
เอาง่ายๆตายเหมือนเริ่มต้นใหม่อ่ะ
ใช่
โอ้ดูขี่โกดเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยขี่ได้ด้วยเหรอ
เออ
เท่เท่ว่ะเฮ้ยบินได้ด้วย
เอ้ยโกดบินได้วะพี่
เจ็ดบินได้ว่ะโอ้ยงั้นเราเอากลับบ้านเถอะ
โอเค จบดีกว่า อ่ะโอเคจบตรงนี้แหละ นะ
นะ ไปกลับบ้านกัน
โอเคก็ถือ ก็ถือว่าสนุกมากๆนะครับผมสำหรับเกมเอ่อ ARK ก็เดี๋ยวเราขอ
อาร์คอาร์ค
เราเอ่อ ARK ARK Pokemon ก็คือเราเพิ่งเริ่มเล่นกันนะครับก็คือจะมีจุดผิดพลาดอะไรบ้างก็ต้องเอ่อขออภัยทุกคนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะหาวิธีแก้เรื่อยๆแล้วก็อย่างแรกเลยที่เราต้องแก้คือเรื่องชุดนะคือชุดเนี่ยมันตายง่ายเกินไปนี่ขนาดชุดเหล็กนะผมเวลร้อยนี่คือโปเกมอนนี่แปลแปลว่าโปเกมอนพลังงานแรงมากดูดิตีทีเท่าไหร่อ่ะดูดิพลังตีทีตีร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเดี๋ยวเราลง mod ได้ด้วยลง mod ไอ้นี่พี่เฟิร์สลง
เออ
mod การโจมตีแบบว่าตีเห็นค่าพลัง อ่า
อ่าโอเคได้ได้ได้
โอเคโอเคผมไว้เจอใหม่ part หน้าผมกับ ARK Pokemon นะครับผมใน part ที่สี่นะผมสำหรับวันต่อไปโอเคสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับเราได้โค้ดมาก็ภูมิใจละโอเคบ๊ายบายครับ
อ่าไปแล้ว ครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมไป subscribe ช่องอ่า subscribe ช่องพี่เฟิร์สเฮ้ยทำไมตัวนี้มีออร่าพี่เฟิร์ส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อล่างไอ้นี่ ใช้นี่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 
จับดิ อ้าวเฮ้ย
อ้าวพี่เฟิร์สนี่อะไรอะ อะไรของพี่เฟิร์สเนี่ย เฮ้ยมันกลายร่างเลย เหรอ
มันเด้ากัน
เฮ้ยหรือว่าเป็นโปเกมอนที่แบบเป็นโปเกมอนบอสอ๋อเป็นโปเกมอนบอส
เออโอเค
เฮ้ยชาเมนเดอร์ชาเมนเดอร์โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าผม part นี้ก็ได้ชาเมนเดอร์กลับมาแล้วนะโอเค
ครับผมป่ะสวัสดีครับผม
สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ เฮ้ยเจอโปเกมอนบอสด้วยว่ะโคตรเท่เลย เอาละครับผมช่วงแถมของเรานะฮะเราจับตัวที่มีพลังออร่าได้ นี่
นี่ตัวนี้เออ
คือตัวอะไรวะ มีพลังออร่าคือแบบ พลังแบบอดูบิดหรือเปล่า ฮูฮู
มันคือตัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมีพลังด้วยพี่เฟิร์สกดที่ขวานะ เนี่ย
ขี้ขวาขี้ขวา
ที่ขวาพี่เฟิร์สที่ขวาที่ตัวผมเนี่ย
ไหนไหนไหน
ผมอ่ะที่ขวาเนี่ย ที่ขวาต่อยอ่ะ
ขี้ขวาไม่ได้
เนี่ยโอ้โหยิงยิงพลังยิงปืนใหญ่น้ำเห็นปะ
ไม่เห็นน้ำอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ไม่เห็น
ดูนะดูบ้านดูบ้านนะ ปุ้ง
ไม่เห็น
ตัวพี่เฟิร์สแปลว่าเป็นปล่อยพลังได้ปะเฮ้ยโคตรเท่
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็น
เฮ้ยเอาไว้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 
แสดงว่าเอฟแสดงว่าเอฟเฟกต์มันแสดงกับคนที่ขี่เท่านั้นเลย
อ๋อ
ไหนขอขี่บ้างดิ
อะขี่ดิขี่ ลองลองยิงดูลองยิงดู เนี่ย
อ๋อ
ปืนใหญ่น้ำ เฮ้ยเท่ มีเอฟเฟกต์ด้วย เฮ้ยเท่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  สุดยอดเลยพี่เฟิร์ส
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูเอฟเฟกต์ก่อน
นี่ไงปืนใหญ่น้ำปืนใหญ่น้ำ
อ๋อ โอเคแสดงว่าของพี่ปิดเอฟเฟกต์ไว้อยู่
ยังยัง ยังแปลว่ายังไม่ใช่แปลว่ายังไม่มีไงไม่มีท่า เอ้ย โอเคครับผมก็จบแล้วนะโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย